แค่คุณรู้เรื่องนี้ คุณจะสามารถเพิ่มเงินของคุณเป็นเท่าทวีคูณ เคยได้ยินกฎของพลังทวีคูณไหมครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะ ถ้าเหมือนคนทั่วไปเหมือนคุณนะฮะ ถ้ามีเงิน 1,500 บาทคุณจะเอาทำอะไรครับ ใช่ครับ บางคนก็เอาไปจับจ่ายใช้สอย เอาไปกินใช่ไหมก็หมดแล้ววันเดียวนะครับ มี 1,500 ในยุคปัจจุบันน้อยมากครับ หรือบางคนครับเอาไปเก็บนะฉันเก็บเงินนะเก็บ 1,500 ครับ ช่วยตอบตัวเองหน่อยได้ไหมครับ ว่าคุณเก็บ 1,500 นั้นได้นานแค่ไหนครับ สุดท้ายคุณก็เอามันออกมาจริงไม่จริง สุดท้ายเงินที่เก็บไว้ก็ไม่เหลือครับ วันนี้ครับผมจะบอกข้อมูลพิเศษครับสำหรับกฎพลังทวีคูณครับ เพียงแค่คุณเปลี่ยนเงินกองนั้นไปอยู่ในเรื่องของการลงทุนครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ เอาเป็นว่าในแต่ละวันครับ เงิน 1,500 บาท กลับมาทำกำไรให้คุณได้วันละ 10% ครับ เอาวันละ 10% นะ แปลว่าในแต่ละวันครับคุณสามารถสร้างกำไรจากต้นทุน 1,500 บาท ถ้า 10% คุณจะได้เงินเพิ่ม 150 บาทในวันนั้น และกฎพลังทวีคูณคืออะไร ก็กำไรวันนั้นนะครับ มันจะถูกไปรวมกับต้นทุนเดิมครับ มันกลายเป็น 1,650 บาทครับ ในวันต่อมาเราทำกำไรอีก 10% ครับ คุณก็จะได้เงินเพิ่มอีก 165 บาท และถูกไปรวมกับเงินเก่าครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ในระยะเวลาเพียง
45 วัน
ครับ เงินของคุณจาก 1,500 บาทครับ จะกลายเป็นเงินมูลค่า 100,000 บาททันที ไม่เชื่อลองไปทำกันดูสิ เอาไปบวกเลขใส่ตาราง Excel ดูนะครับ ว่ามันเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าครับ และวันนี้เราก็แค่เพียงมองหาครับ ว่าเราจะไปลงทุนกับอะไรดีที่สามารถทำกำไรให้ได้ 10% ต่อวันครับ แค่นั้นครับ ถ้าคิดไม่ออกนะฮะยังไม่รู้จะทำทางไหนครับ ทักโปรไฟล์เข้ามาครับ แล้วมาเรียนรู้วิธีการลงทุนในตลาดสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงครับ มันตอบกลับมาด้วยกำไรที่สูงเช่นกัน แค่เรารู้จักบริหารความเสี่ยงครับ รู้จักบริหารการเงินครับ คุณก็สามารถทำได้เช่นกัน